สวัสดีครับเดชอนันต์
ครับผม
เป็นไงบ้างน้อง
เข้ามาหน่อยพี่ เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อย
ไปพลาดอะไรครับวันนี้
เจ็บขา
เจ็บขายกไหน
เตะเตะไปเตะมาเจ็บขาซ้าย
ไฟต์นี้มันแตกต่างจากไฟต์ที่แล้วยังไงบ้างน้อง
ก็
ขยับมานี่
ไข้ไข้ก่อนไข้
อ๋อใครก่อนชก
ใช่ครับ
ประมาณกี่วันครับ
ก็ซ้อมซ้อมไม่ไม่กี่วันก็ต่อย
โอ้ประมาณกี่วัน
ไข้พักไว้สามสี่สามวันได้ครับ
พักไปสามวันแล้วกลับมาซ้อมอีกกี่วัน
ซ้อมไม่กี่วันครับ
ไม่กี่วัน
ครับ
ร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เลยวันนี้
ก็ เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคสามคิดว่ามีเกิดไหม
อ่ะ
คิดว่ามีภาคสามไหมคู่นี้
แล้วแต่เขาเลยครับ
เจอกันมาสองรอบแล้วใช่ไหมอันนี้รอบที่สองใช่ไหมผัดแพ้ผัดชนะกันมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้จุดเปลี่ยน ไปพลาด ถ้าถ้าสมมติไม่เกิดอาการบาดเจ็บก่อนชกคิดว่ารูปเกมจะออกมาเป็นยังไง
ก็สูสี
สูสีไฟต์ที่แล้วเป็นไงบ้างสูสีไหม
พลิกได้ชนะพลิกสูสีครับ
วันนี้จุดไหนเลยที่ไม่พอใจ
ก็ น่าจะทำอะไรเขาไม่ค่อยได้ครับ
ต้องกลับไปปรับปรุงจุดไหนบ้างครับ
ก็ขยันซ้อมวันนี้
วันนี้ก็ยังทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับ
ขอโทษทุกคนครับที่ให้กำลังใจครับ
อาชีพบนล็อกเท่าไหร่วันนี้
นี่ หมดยกยกยกห้าเป็นล้านครับ
เป็นล้านเลย
ใช่
ได้นะฝาก เอฟ ซี แฟนมวยช่วยติดตามไฟต์หน้าหน่อยครับ
ฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามไฟต์หน้าหน่อยครับจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้ครับน้อง